ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะมีปลาเฉพาะถิ่นชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าปลาพลวงชมพูหรือว่าปลากือเลาะนะฮะเนื้อปลามีรสชาติดีแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดโดยเฉพาะตลาดต่างประเทศราคากิโลกรัมหนึ่งเนี่ยหลายพันบาทเลยนะฮะ
โอ้ค่ะ
การยางแห่งประเทศไทยครับเขตภาคใต้ตอนล่างก็ได้แนะนำให้ชาวสวนยางพาราที่มีความพร้อมหันมาเลี้ยงปลาเศรษฐกิจสร้างรายได้นะฮะติดตามจากรายงานกันครับ
การยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่างร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่บูรณาการงานส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่มีความพร้อมหันมาเลี้ยงปลาพลวงชมพูหรือปลากือเลาะปลาเฉพาะถิ่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 2,500 ถึง 3,500 บาทเพื่อให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่หลังจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลาใช้เวลานานกว่า 10 ปีในการเพาะขยายพันธุ์และศึกษาวิจัยการเลี้ยงปลาชนิดนี้จนประสบความสำเร็จและได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ทดลองเลี้ยงแล้วตั้งแต่ปี 2558
ปลาพลวงชมพูเนี่ยเป็นปลาที่มีความต้องการของผู้บริโภคนะครับ แล้วก็เป็นปลาที่มีค่าคือมีราคานะครับเราคุ้มกับการที่เราเลี้ยงปลาพลวงชมพูเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่โอเคว่าเราใช้ต้นทุนต่ำแต่ถ้าเราเลี้ยงแบบบ่อปิดนะครับ อันนี้คือใช้ต้นทุนสูงสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะที่มีทุนทรัพย์นะอันนี้คือการเลี้ยงปลาพลวงชมพูนี้คือคุ้มนะครับนะใช้เวลาแค่3 ปีนะเราสามารถที่จะ ได้ทุนคืนนะครับ
ปี 2557 นะครับ ซึ่งสามารถเพาะได้ ลูกปลาหลายพันตัวนะครับประมาณ 5,000 ตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เพาะพันธุ์ มาเรื่อยๆนะครับ ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ได้หลักประมาณหลักหมื่นนะฮะหลักหมื่น แล้วปีที่แล้วเนี่ยได้มา 5,000 กว่าตัวนะครับ ก็ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ได้นำไปเลี้ยงนะครับ ก็ ปัญหา ตัวเดียวก็คือตัวช้านะครับ อาหารที่เลี้ยง อัตรารอดนี่ก็จะสูงนะฮะในไซส์ที่เราไปแจกอย่างเงี้ยฮะสักประมาณปลานิ้วปลา2 นิ้วเนี่ย ไปแทบจะ 100% ที่จะรอด
นายพงษ์พัฒน์จินดาพลเจ้าของอันดาฟาร์มจังหวัดยะลาหนึ่งในเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ต่อยอดรายได้จากยางพาราสู่การเลี้ยงปลาพลวงชมพูเป็นอาชีพเสริมเขาทดลองเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ระบบปิดมาแล้ว2 ปีพบว่าปลาพลวงชมพูเลี้ยงไม่ยากอัตราการสูญเสียน้อยมากหัวใจสำคัญของการเลี้ยงคือคุณภาพน้ำต้องดีมีออกซิเจนเพียงพอซึ่งที่ฟาร์มแห่งนี้ติดตั้งระบบน้ำวนและน้ำตกเปิดสลับกันทุก 4-6 ชั่วโมงตลอดทั้งวันบ่อมีขนาดความลึก 1.2 เมตรให้อาหารเช้าและค่ำเลือกอาหารที่มีโปรตีนสูง 15-40% ปลาจะเจริญเติบโตได้ดี เลี้ยงราว 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี จะได้ปลาตามขนาดที่ตลาดต้องการ คือตัวละ 1.8 กิโลกรัมถึง 2 กิโลกรัม จำหน่ายได้ราคา 5-7,000 บาทต่อตัว และยังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด โดยเฉพาะต่างประเทศ
ตามราคาที่เขาตกลงกันว่าจะซื้อในราคากิโลละ 3,000 ถึง 3,500 นะครับ ต่อตัวผมประมาณการไว้ทั้งค่าไฟค่าอาหาร ค่าดูแลจ้างลูกน้องมาล้างบ่อกองอะไรเนี่ย ตก ตัวละกิโลละ 1,200 บาทไม่เพียงพอเลยตอนนี้ที่อำเภอเบตงก็ไม่พอ มีคนต้อง pre-order ต้องสั่งล่วงหน้าใครจะทานปลานี้
แล้วตลาดต่างประเทศอะ
ไต้หวันมาเลเซียบรูไนทางนี้นิยมมาก
ปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีเกษตรกรได้รับการส่งเสริมอาชีพเลี้ยงปลาพลวงชมพู ทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลาและนราธิวาสแล้ว 150 ราย มีทั้งการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ระบบปิด และเลี้ยงในบ่อดินน้ำไหล เช่นที่อำเภอเบตง อำเภอทานโต จังหวัดยะลา นอกจากนี้ยังมีผู้สนใจเลี้ยงอีกจำนวนไม่น้อย ซึ่งเชื่อว่าหากการเพาะขยายพันธุ์สามารถทำได้ในอัตราที่สูงขึ้น ปลาพลวงชมพูจะกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่ ที่จะช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ และเป็นส่วนช่วยในการอนุรักษ์ให้ปลาชนิดนี้อยู่คู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ต่อไป กนกนวล อินสมภักษร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน